ได้เวลา Good Cat ยกสูงในชื่อ GWM Ora 5 เขาปรับอะไรไปดู ภายนอกปรับไฟหน้าให้น่ารักขึ้น ตลอดจนกันชนหน้ามาในทรงแกร่ง ปรับแนวกระจกด้านข้างใหม่ เสริมล้ออัลลอย 18 นิ้ว 2 สไตล์ ด้านหลังจัดกันชนในสไตล์เหลี่ยม มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้พร้อม อยู่ตรงใต้สปอยเลอร์ออกแบบใหม่ทั้งชุด พร้อมกับขนาดตัวถังดังต่อไปนี้ ภายในอ้างอิงจากรุ่น Minor Change ของ Good Cat เสริมจอกลางขนาด 15.6 นิ้ว รองรับ Coffee OS เวอร์ชัน3 รองรับระบบ AI และลำโพงถึง 9 ตัว เสริมมาตรวัดจัดจอขนาด 10.25 นิ้ว และพวงมาลัยเป็นแบบ Great Wall ยุคใหม่ อีกทั้งยังมีไฟ Ambient Light มาคอยโอบรับอีกด้วย เบาะนั่งปรับไฟฟ้าทั้งคู่ ฝั่งผู้โดยสารมีที่รองขาให้พร้อม พร้อมตู้เย็นขนาดกระทัดรัด ระบบช่วยเหลือการขับขี่ ADAS ให้มันแน่นเอียด พร้อมกับ LiDAR ที่คอยช่วยขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง และระบบช่วยถอยจอดรถแบบเต็ม steam โดยมีขุมพลังให้เลือกดังต่อไปนี้ ส่วนราคาจำหน่ายในประเทศจีนก็ตามที่เห็นเลย และเมืองไทยจะเข้ามาขายหรือไม่ค่อยมาลุ้นกัน